สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยโลกของแมลงค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของแมลง ประเภทของแมลง ที่อยู่อาศัยของแมลง ประโยชน์และโทษของแมลง รวมไปถึงการป้องกันตนเองจากแมลงนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่แมลงตัวแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อภาษาอังกฤษอ่านว่า butterfly นะคะ ส่วนผึ้งภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า bee ต่อมาค่ะ ยุง ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียง mosquito แมลงเต่าทอง อ่านออกเสียงว่า ladybug นะคะ ต่อมานะคะมดค่ะ อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษว่า ant แมลงปอ อ่านออกเสียงว่า dragonfly นะคะ และต่อมาก็คือตั๊กแตน ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า grasshopper นะคะ ส่วนแมลงวันค่ะ อ่านออกเสียงสั้นๆ นั่นก็คือ fly และแมลงตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแมลงสาบ ภาษาอังกฤษอ่านว่า cockroach นะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ แมลงคือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีลักษณะลำตัวเป็นปล้อง แบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆด้วยกันนั่นก็คือ ส่วนหัว ส่วนอก และก็ส่วนท้องนั่นเองค่ะ ฐานส่วนประกอบย่อยนะคะ จะประกอบไปด้วย ปาก ตา หนวด ปีก ซึ่งมีหน้าที่พยุงลำตัวในการบินนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลย แมลงนะคะจะมีขาทั้งหมด หก ขานั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูประเภทของแมลงกันนะคะ แมลงนะคะก็จะมีประเภท แมลงปีกแข็งนั่นก็คือแมลงเต่าทอง แมลงทับ แมลงสาบ ส่วนแมลงปีกอ่อนจะประกอบไปด้วยผีเสื้อ ผึ้ง แมลงปอ และยุงเป็นต้นค่ะ จากนั้นยังมีแมลงที่มีพิษอีกด้วยนั่นก็คือผึ้ง ตัวต่อ แตน แล้วก็มดนั่นเองค่ะ ส่วนแมลงที่ไม่มีพิษก็จะประกอบไปด้วย แมลงปอ ผีเสื้อ ตั๊กแตน และแมลงเต่าทองเป็นต้นนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะ ที่อยู่อาศัยของแมลงค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าแมลงแต่ละชนิดก็มีที่อยู่อาศัยแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หรือพื้นดิน รวมไปถึงแหล่งน้ำต่างๆ ก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงเช่นเดียวกันค่ะ ประโยชน์และโทษของแมลงนะคะ ประโยชน์และโทษของแมลงนะคะก็คือ ช่วยผสมเกสรดอกไม้ นอกจากนี้ก็ยังเป็นอาหารของคนและสัตว์อีกด้วยค่ะ ส่วนโทษของแมลงนะคะ นอกจากจะกัดต่อยให้เรารู้สึกปวดแสบปวดร้อนแล้ว แมลงบางชนิดนะคะ ก็ยังทำลายวัชพืชด้วย นอกจากนั้นนะคะ แมลงก็ยังเป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราด้วยค่ะ ผ่านการรับประทานอาหารนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น แมลงวันที่กำลังตอมอาหารของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ การป้องกันตนเองจากแมลงเหล่านี้นะคะการป้องกันตนเองจากแมลงเหล่านี้นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ หลักๆเลยก็คือ หลีกเลี่ยงไปให้ไกลนะคะ อย่าเข้าไปใกล้ หรืออย่าเข้าไปจับเล่น เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับหน่วยโลกของแมลง แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย